สุภคมครับผม บุคคลที่เก็บโรนินเอสไม่เป็น
พุทธหน่อยน้องยีนัทเลย
เอาอีกแล้ว นี่ตลอดเลย
โน่ มึงไปขี้ไป
มองโทรศัพท์กังวลกังวลหน่อยครับคิดมากเหมือนคิดอะไรอยู่สักอย่างครับพี่ครับ
ตรงนู้นได้ไหม
เอาไปหัวใจมาสิตรงไหนได้ได้
มันจะได้ง่ายกว่าเดิม หลังประตูกระจกได้ไหม
เป็นไงบ้างมาถ่าย MV วันนี้
สนุกค่ะร้อนด้วยปวดหัวด้วย
ตั้งตั้ง
มันปวดหัวว่ามันตื่นเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าทีมงานเก่งมากบิวได้อย่างเงี้ย ครั้งแรกเลย สู้ๆค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงครึ่งนะเนี่ย
ยังอีกเหรอคะ
ยังอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ดูลูกชายหนู
ไหวไหม
ไปเอาไหว
โอเคสบายสบาย
มาให้ป่านั่งดู
จากจากเสร็จปุ๊บวางโทรศัพท์ทิ้งโทรศัพท์ลงมุดเข้าไปในผ้าห่ม
ขึ้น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  ขึ้น ปึ๊บพอ
พี่เหยียบดีเลย พี่เก็บผมข้างข้างข้างซ้ายไป
ข้างไหนครับปากปากข้างหูเลย
หมายความว่า
โอเคได้ละ
มามามาดูการทำงาน
มาพร้อมครับ
ฉันที่จ้าง
เซ็ต
มันนอกจริงๆเลยบ้านเนี่ย
ใช่
action
ครับ
อันนี้ไม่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 ฟิกเรื่องอารมณ์มากตัวนี้แค่อยากให้เห็นว่า เราทำเหมือนแบบกิจวัตรกิจวัตรประจำวันของเราเราทำอะไร เราทำมันแบบมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำเพื่อเขามาตลอดแหละอะไรเงี้ย
ห่วงเดิมมาที่
แบบมันก็ เฮ็ดปกติคือคนเฮ็ดทุกทุกทางเลยจะมาประมาณนี้เลย
นี้ นาแมน lighting ครับผมอ่ามาจาก house ไหนฮะ
เออมาจาก สอสอวิชัยครับผม
เดี๋ยวอันนี้มันทีมไฟหรือว่าทีมอ่าออกค่ายไก่ อ๋ออันนี้จัด
รับรับทำ lighting นะ
lighting จัดไฟอันนี้ใช้ไฟกี่ K ครับ
อ๋อ พันหกสิบห้า K ครับผม
พัน มันมีเลยวะ อ๋อ
รุ่นใหม่ครับผม
อ๋อมันเป็นของเฉพาะ house ของน้าแมน
ก็จะว่างั้นก็ได้นะเพราะพี่ พี่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยใช้ใช้ ใช้ของไทยเท่าไหร่
อ๋อ
ใช้แต่ของต่างประเทศ
ของจีน
เขมรบ้าง เวียดนามบ้าง
โอ้โห
ชนตกชนเผ่าไม่ถึงนี้แหละ
อ๋อ อ๋อไม่น่าละไม่เคยเห็นไอ้ไฟรุ่นนี้เลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ว้าววันนี้มาเล่นเป็นบทอะไรครับ
ในดวงตาคือเศร้ามากคือเรารู้ว่าเขาไม่มีใจอยู่กับเราแล้วอะ มองมองมองเขาแล้วก็เศร้าๆ ครับ ไม่รักพ่อไงก็ถูกแล้วไงไม่รักพ่อไม่รักพ่อในเรื่องคือพ่อหนูเจ้าชู้หนูสนิทกับแม่ก็คือเดี๋ยวพ่อหนูจะมาลูบหัวตั้งใจเรียนนะลูกหนูก็ทำแบบนี้ก็ได้แล้วพ่อก็จะหอมแก้มปุ๊บเสร็จแล้วพ่อ
ไม่เอา